นับแต่สมัยอาณาจักรสุโขทัยเป็นต้นมา พระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้นำ ในการบังคับบัญชาทหารและไพร่พล เข้าต่อสู้กับอริราชศัตรู เพื่อปกป้องรักษาบ้านเมือง มาทุกยุคทุกสมัย ในรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระองค์ได้ทรงกอบกู้อิสรภาพของไทยจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรก และได้ทรงแผ่อำนาจของราชอาณาจักรไทยอย่างกว้างใหญ่ไพศาล พระองค์ได้ทรงกระทำสงครามยุทธหัตถีเมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 ซึ่งกองทัพบกได้ยึดถือเป็นวันกองทัพบกในเวลาต่อมา ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ได้ทรงกอบกู้อิสรภาพจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง และได้ทรงรวบรวมแผ่นดินไทยให้เป็นปึกแผ่น ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ผู้เป็นองค์ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ได้ทรงปกป้องผืนแผ่นดินไทยในสงครามเก้าทัพอันยิ่งใหญ่ จนกระทั่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระปิยมหาราช ได้ทรงพัฒนาและปรับปรุงกิจการทหารให้มีความทันสมัยเทียบเท่านานาอารยประเทศ เพื่อให้สามารถเผชิญกับภัยคุกคามจากการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก และเพื่อเป็นการแสดงพระราชอำนาจในฐานะเป็นองค์จอมทัพไทย จนนำมาสู่การจัดตั้งกรมยุทธนาธิการ หรือกระทรวงกลาโหมในปัจจุบัน เมื่อวันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2430 และพร้อมกับการกำเนิดของกองทัพบกที่มีรูปแบบการจัดหน่วยสมัยใหม่ในปัจจุบัน
ไทยไว้แน่ เหล่า ทหารเป็นสง่าท่าทีอยู่เป็นสีเฟื่องฟูคู่ไทย ปราบเสียน้ำแดนดินจนหมดสิ้นไป ให้ไตรรงค์ของไทยคงอยู่ เกียรติทหารกองทัพบกชาติไทยอยู่แห่งไหนภูมิใจไม่ว่าสูง เกียรติประวัติที่ไว้ใครใครย่อม
กองทัพบกในปัจจุบันได้มีการพัฒนาปรับปรุงโครงสร้างการจัดหน่วยและบทบาทภาระหน้าที่เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงทั้งในปัจจุบัน และแนวโน้มสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมาอย่างต่อเนื่องโดยมีการพัฒนาที่สำคัญดังนี้ การพัฒนาศักยภาพของกองทัพ ดำเนินการเสริมสร้างกองพลทหารราบที่ 11 ให้เป็นหน่วยทหารราบยานเกราะเบา เพื่อเป็นต้นแบบแนวคิดการจัดหน่วยทหารราบในอนาคต และเป็นหน่วยที่มียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ปรับการจัดหน่วยทหารราบส่วนใหญ่ให้เป็นหน่วยทหารราบรูปแบบใหม่ เพื่อให้มีมาตรฐานเดียวกัน ง่ายต่อการฝึกและการปฏิบัติงานร่วมกัน กำหนดให้กองพลทหารราบที่ 7 และกองพลทหารม้าที่ 3 เป็นกองพลทางยุทธศาสตร์ หรือหน่วยป้องปรามทางยุทธศาสตร์ เพื่อให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ ในการเสริมสร้างความพร้อมรบภายใต้ข้อจำกัดทางด้านงบประมาณ สามารถรองรับการพัฒนาระบบกำลังสำรองในอนาคต จัดตั้งหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็ว ระดับกองพันในพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 2 และ 3 พัฒนากองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานให้เป็นแบบผสม ซึ่งจะมีทั้งอาวุธแบบลำกล้อง และแบบนำวิถี พัฒนาและปรับปรุงการปฏิบัติงานของหน่วยทหารพรานให้สามารถบรรจุนายทหารประทวนหญิง และอาสาสมัครทหารพรานหญิงเพิ่มขึ้น เสริมสร้างมณฑลทหารบกให้มีขีดความสามารถเพิ่มเติม ในด้านการรักษาความมั่นคงภายในประเทศ และการช่วยเหลือประชาชน โดยแปรสภาพกองร้อยมณฑลทหารบก เป็นกองพันมณฑลทหารบก กองทัพภาคละ1กองพัน นอกจากนี้กองทัพบกยังได้แสวงหาความร่วมมือกับมิตรประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำความรู้และประสบการณ์มาพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพระบบการฝึกตามหลักนิยมการรบสมัยใหม่ เช่น การจัดกำลังฝึกร่วมกับกองกำลังทางบกสหรัฐ ภายใต้การฝึกผสมรหัส Lightning Force และการเข้าร่วมการฝึกกระโดดร่มทางยุทธศาสตร์ หรือ Strategic Airborne Operations การเสริมสร้างความพร้อมรบด้านยุทโธปกรณ์ ดำเนินการบริหารจัดการอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกในภาพรวม ปรับเปลี่ยนอาวุธยุทโธปกรณ์หลัก เช่น รถถัง ยานเกราะ และปืนใหญ่สนามของหน่วยกำลังรบหลัก ให้สอดคล้องกับภารกิจและภัยคุกคามของแต่ละพื้นที่ นำยุทโธปกรณ์ที่เก่าล้าสมัยไปแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้ยุทโธปกรณ์ใหม่ และลดงบประมาณในการจัดหาใหม่ ปรับปรุงเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปแบบ 145 ให้เป็นเฮลิคอปเตอร์พยาบาลสำหรับการเคลื่อนย้ายกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ หรือประชาชนที่ป่วยหนักและฉุกเฉินจากพื้นที่ห่างไกล พัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เพื่อให้เกิดการพึ่งพาตนเอง และลดการนำเข้าจากต่างประเทศ โดยเพิ่มสมรรถนะโรงงานผลิตยานยนต์ทางทหาร และจัดตั้งโรงงานผลิตกระสุนปืนเล็ก เพื่อพัฒนาขีดความสามารถการผลิตกระสุนปืนเล็กครบนัดอย่างครบวงจร การพัฒนาระบบบริหารจัดการด้านกำลังพล พัฒนาระบบการคัดเลือกบุคคลเข้ารับราชการทหารให้เป็นแบบรวมการ หรือ One Stop Service พัฒนาระบบการคัดเลือกทหารกองเกินเข้าเป็นทหารกองประจำการ หรือการเกณฑ์ทหาร เพื่อพัฒนาจากระบบการเกณฑ์ ไปสู่ระบบการสมัครใจเข้าเป็นทหารในอนาคต โดยริเริ่มระบบการร้องขอเป็นกรณีพิเศษผ่านระบบออนไลน์ตั้งแต่ปี 2564 ซึ่งบุคคลสามารถเลือกหน่วยที่ต้องการบรรจุที่มีที่ตั้งใกล้กับครอบครัวและสถานที่ทำงาน พัฒนาโรงเรียนนายสิบทหารบกให้เป็นสถาบันหลักที่มีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์ทางด้านจิตใจของนายทหารประทวนทุกเหล่า โดยให้นักเรียนนายสิบทุกเหล่าต้องเข้ารับการฝึกอบรมแบบรวมการณโรงเรียนนายสิบทหารบก ก่อนแยกไปฝึกอบรมณโรงเรียนเหล่าของตนเอง ปรับปรุงหลักสูตรของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเพื่อพัฒนาขีดความสามารถทางด้านความรู้ ร่างกาย จิตใจ และระเบียบวินัย รวมทั้งได้เพิ่มสาขาวิชาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ และสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีภาคภาษาอังกฤษ นอกจากนั้นกองทัพบกได้พัฒนาระบบบริหารจัดการด้านกำลังพลในรูปแบบใหม่ เช่น นำกำลังพลสำรองเข้าทำหน้าที่ทหารเป็นการชั่วคราว หรือทหารอาสามาประจำการในกองทัพ และอยู่ระหว่างการริเริ่มพัฒนาระบบกำลังสำรอง ภายใต้พระราชบัญญัติกำลังพลสำรอง พ.ศ. 2558 โดยการเรียกกำลังพลสำรองเพื่อมาปฏิบัติราชการในการปฏิบัติภารกิจที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญ หรือเพื่อการช่วยเหลือประชาชน และการแก้ไขภัยพิบัติ การปรับปรุงและพัฒนาด้านสวัสดิการ ปรับปรุงระบบการออมทรัพย์ของกองทัพบก โดยให้ความสำคัญกับการปรับปรุงการออมทรัพย์ของกำลังพลทั้งระบบ ตลอดจนจะได้มีการจัดตั้งคลินิกทางการเงิน และที่ปรึกษาทางด้านการเงิน จัดระเบียบการเข้าพักอาศัยบ้านพักของทางราชการ เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของกำลังพลอย่างเป็นรูปธรรม ปรับเปลี่ยนรูปแบบการบริหารสนามมวยเวทีลุมพินีให้ปลอดการพนัน โดยเน้นการส่งเสริมและเผยแพร่กีฬาศิลปะมวยไทยเป็นหลัก ปรับปรุงศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกรามอินทรา หรือสนามกอล์ฟกองทัพบกให้มีระบบบริหารจัดการรูปแบบใหม่ ในอนาคตมีแผนปรับปรุงให้เป็นสถานที่ออกกำลังกายที่มีความหลากหลาย หรือ Army Sport Complex สำหรับครอบครัวและประชาชนทั่วไป พัฒนาการบริหารจัดการสถานพักฟื้นและพักผ่อนของกองทัพบกทั้ง 3 แห่ง ให้เป็นสวัสดิการในเชิงธุรกิจ โดยนำเอกชนมืออาชีพมาบริหารงาน ภายใต้การกำกับดูแลของกองทัพบก ปรับปรุงสโมสรทหารบกวิภาวดีให้มีความทันสมัย มีการบริการที่มีราคาถูก กำลังพลทุกระดับชั้นสามารถเข้าถึงการให้บริการได้ และสร้างความประทับใจให้กับประชาชนทั่วไป สำหรับการพัฒนาและปรับปรุงที่สำคัญของกองทัพบกในเรื่องอื่นๆ ได้แก่ การจัดตั้งศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 2 ในพื้นที่มณฑลทหารบกที่ 29 จังหวัดสกลนคร และในอนาคตอันใกล้นี้กองทัพบกอยู่ระหว่างดำเนินโครงการสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยนำที่ดินพระราชทานบริเวณคลอง 6 จังหวัดปทุมธานี มาพัฒนาประกอบด้วยพื้นที่สวนป่า พื้นที่แก้มลิง และพื้นที่ออกกำลังกายสำหรับประชาชนทั่วไป ปรับปรุงและพัฒนาศูนย์ฝึกทางยุทธวิธีของกองทัพบกแห่งที่ 2 ในพื้นที่ศูนย์การทหารราบ ให้รองรับการฝึกและตรวจสอบครบทั้งระบบ การก่อสร้างอาคารหอประชุมกองทัพบกแห่งใหม่ ให้สามารถรองรับการจัดประชุมในระดับต่างๆของประเทศ และระดับนานาชาติ ก่อสร้างศูนย์สถานการณ์จำลองทางการแพทย์ทหารของวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าเพื่อเป็นศูนย์สถานการณ์จำลองทางการแพทย์ขนาดใหญ่ที่ทันสมัยของประเทศไทย ในห้วงที่ผ่านมากองทัพบกได้ดำรงความมุ่งมั่นในการปฏิบัติภาระหน้าที่ที่มีต่อชาติและประชาชนในทุกมิติ ทั้งในเรื่องการปกป้องเอกราชและอธิปไตยของชาติ เพื่อสร้างความมั่นคงและปลอดภัยให้กับประชาชนชาวไทย เพื่อให้บ้านเมืองมีความสงบร่มเย็น ประชาชนสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุข การรักษาความมั่นคงภายในประเทศเพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่นและความสามัคคีปรองดองของคนในชาติ การพิทักษ์รักษาสถาบันหลักของชาติ เพื่อให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งแผ่นดินอย่างแท้จริง การส่งเสริมความร่วมมือกับมิตรประเทศ เพื่อสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกองทัพและประชาชน เพื่อให้เกิดความสงบสุขและสันติสุขของประชาชนร่วมกันอย่างยั่งยืน การพัฒนาประเทศผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างการกินดีอยู่ดีของประชาชนชาวไทย และการสนับสนุนการสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจของประเทศ การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนในทุกรูปแบบ และพร้อมยืนหยัดเคียงข้างประชาชนในทุกโอกาส เช่น การสนับสนุนการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ภัยหนาว อุทกภัย ไฟป่า หมอกควัน หรือภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ รวมทั้งช่วยเหลือการแก้ไขปัญหาในเรื่องการทำการเกษตร หรือปัญหาราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ และการสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาที่สำคัญของชาติ เช่น ปัญหาการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติ รวมไปถึงการแก้ไขปัญหายาเสพติด แรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย การทำลายทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ การลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรและสิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดน และแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทั้งนี้ในอนาคต กองทัพบกจะยังคงยืนหยัดในเจตนารมณ์ดังกล่าวอย่างไม่เสื่อมคลาย เพื่อให้ได้รับความเชื่อมั่นและศรัทธาจากประชาชน และประเทศชาติมีความมั่นคงอย่างยั่งยืนตลอดไป สมดังอุดมการณ์ของกองทัพบก เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ และประชาชน